สิบสาม สัญญาณอันตราย สัญญาณเตือนโรคตับ อย่าละเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะสายเกินรักษา ตับ อวัยวะที่เมื่อมีอาการป่วย มักจะพบสาเหตุก็ต่อเมื่อมีอาการทรุดตัวลง เพราะตับแทบจะไม่มีเส้นประสาท ดังนั้นไม่ว่าตับจะถูกทำลายหรือสะสมของเสียไว้ ก็ไม่มีอาการเจ็บป่วยที่ชัดเจน โรคตับจึงเป็นภัยเงียบที่หลายหลายคนคงหวาดกลัวไม่น้อย วันนี้เรามีวิธีสังเกตกันว่าถ้าเรามี สิบสาม อาการอันตรายต่อไปนี้ คุณอาจกำลังมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตับ อาการที่หนึ่งคืออาการตาเหลือง อาการตาเหลืองนั้นเกิดจากเลือดมีปริมาณ บิลิรูบินมากเกินไป ซึ่งเกิดจากการที่ตับทำงานได้อย่างไม่สมบูรณ์ อาการที่สองคืออาการตาขาวมีเส้นเลือดปรากฏ หากมีอาการตาแดงปรากฏเส้นเลือดในตาขาวอย่างชัดเจน โดยที่ไม่ได้ใช้สายตามาก ต้องระวัง เพราะนั่นหมายถึง สมรรถภาพตับของคุณลดลงไป และตับทำงานหนัก สาม อาการมีน้ำตาคลอตลอดเวลา หากไม่ได้มีเรื่องเสียใจ ดีใจหรือปลื้มปิติ แต่จู่ๆคุณก็มีน้ำตาคลอตลอดเวลา ต้องระวัง เพราะในทางการแพทย์แผนจีนถือว่า ดวงตาคือหน้าต่างของตับ หากตับเกิดปัญหาจะทำให้ตาขาจะทำให้ตาจะขาดน้ำหล่อเลี้ยง เมื่อตับมีปัญหาดวงตาจึงต้องหลั่งน้ำตาออกมามากกว่าปกติ ทำให้เกิดภาวะน้ำตาคลอตลอดเวลา สี่ อาการสีหน้าหมองคล้ำ คนที่มีสีหน้าคล้ำหมอง มีเส้นเลือดปูดโปนขึ้นมาระหว่างคิ้วหรือขมับ อาจเป็นสัญญาณว่า ตับของคุณกำลังทำงานผิดปกติ เพราะตับไม่สามารถขจัดสารพิษที่ตกค้างในเลือดได้อย่างเต็มที่ ทำให้เลือดเกิดความข้นหนืดไหลเวียนได้ไม่ดี ส่งผลให้ผิว ส่งผลให้ผิวหนังมีสีคล้ำ อาการที่ห้าคืออาการหลอดเลือดดำใต้โคนลิ้นขอด ใต้โคนลิ้นของคนเรานั้นจะมีหลอดเลือดดำสองเส้น ให้เราลองสังเกตตัวเองดู หากหลอดเลือดดำใต้โคนลิ้นของเรามีลักษณะสีคล้ำผิดปกติ โป่งพองและคดงอผิดรูป นั่นอาจเป็นสัญญาณเกี่ยวกับสุขภาพของคุณว่า ระบบหมุนเวียนเลือดของเราอาจจะมีปัญหา และอาจมีต้นตอมาจากโรคตับ อาการอันตรายอันที่หกก็คืออาการเล็บเปราะหักง่าย หากคุณมีอาการเล็บเปราะหรือหักง่าย นั่นอาจจะมีสาเหตุมาจากร่างกายของคุณขาดธาตุเหล็ก อาจมีความเสี่ยงที่จะเป็นโลหิตจาง หรืออาจเป็นสาเหตุจากตับมี มีสมรรถภาพในการทำงานลดลง ส่งผลให้สารอาหารในเลือดลดลงด้วย อาการที่เจ็ดก็คืออาการเหงือกมีเลือดออก หากคุณพบว่าตนเองมีอาการเหงือกเลือดออก อาจเป็นสาเหตุหนึ่งจากโรคเหงือก แต่หากไปพบแพทย์แล้ว ไม่ได้เป็นเพราะโรคเหงือก อันเนี้ยอาจต้องระวัง เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าตับของคุณนั้นเกิดความผิดปกติจากภาวะตับอักเสบหรือตับแข็ง ทางที่ดีนั้นถ้าไม่ทราบสาเหตุก็ควรจะพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจเพื่อตรวจเลือดและก็วินิจฉัยนั้นจะดีกว่า อาการที่แปดก็คืออาการอ่อนเพลียเป็นประจำ อาการอ่อนเพลียอาจเกิดจากหลายสาเหตุมาจากความเครียด การพักผ่อนไม่ได้เพียงพอ แต่ก็ไม่ควรที่จะนิ่งนอนใจ เพราะอาการอ่อนเพลียอาจจะมีสาเหตุมาจากภาวะตับอักเสบ นอกจากนี้อาการอ่อนเพลียอย่างรุนแรง เป็นอาการของผู้ป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้าย ดังนั้นควรไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัด อาการที่เก้าก็คือ อาการปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุ หากมีอาการปวดท้องบ่อยๆ แต่ไม่ไปพบแพทย์กลับไม่ทราบสาเหตุ อันนี้ให้ตั้งข้อสงสัยว่าตับของคุณอาจมีปัญหา หรืออาจเป็นอาการเตือนของโรคมะเร็งในท่อน้ำดีและมะเร็งตับ สิบ อาการปลายจมูกแดง แอลกอฮอล์ถือเป็นสารพิษตัวฉกาจอีกอย่างหนึ่งที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปหลายราย การดื่มแอลกอฮอล์นั้นอาจส่งผลให้ร่างกายสะสมสารพิษ และลอยไปตามกระแสเลือด ทำให้ระบบไหลเวียนไหลเวียนไม่สะดวก อวัยวะบางส่วนจึงได้รับออกซิเจนน้อยลง ดังนั้นหากดื่มเหล้าแล้วพบว่าปลายจมูกแดง ควรหยุดดื่มทันที เพราะนั่นเป็นสัญญาณที่ตับกำลังบอกคุณว่า ตับกำลังทำงานหนักมากเกินไปแล้ว อาการที่สิบเอ็ดก็คืออาการปัสสาวะเป็นสีคล้ำ อาการปัสสาวะสีคล้ำมีผิวเหลือง เป็นภาวะของโรคดีซ่าน ซึ่งมีสาเหตุมาจากโรคตับ หรือโรคตับอักเสบ อาการที่สิบสองก็คืออาการเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน เมื่อตับมีประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ก็ทำให้ตับไม่สามารถเผาผลาญอาหาร สารอาหารได้ ทำให้อาหารที่เราทานไปไม่ย่อย จนทำให้เราเบื่ออาหาร คลื่นไส้และอาการเบื่ออาหาร อาจเป็นอาการเบื้องต้นของผู้ป่วยโรคมะเร็ง ควรพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ อาการที่สิบสามก็คืออาการท้องโต เท้าบวม เมื่อสมรรถภาพของตับลดลง การดูดซึมของเหลวจึงทำได้ไม่ดี ส่งผลให้ของเหลวซึมเข้าสู่ช่องท้องและเท้า และทั้งหมดนั้นก็คือ สิบสาม อาการข้างต้น ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ดังนั้นเมื่อเกิดอาการเหล่านี้แล้ว ควรไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์วินิจฉัย เพื่อจะได้ทราบสาเหตุที่แท้จริง และก็รักษาอาการได้อย่างรวดเร็ว และทั้งหมดที่ทั้ง สิบสาม อย่างก็คือ สัญญาณเตือนโรคตับ สิบสาม ข้อ อย่าได้ละเลยเพิกเฉยเป็นอันขาด ควรจะรักษาแต่เนิ่นๆ อย่าปล่อยไว้จนสายเกินไป ขอบคุณข้อมูลจากเพจนานาสาระเพื่อสุขภาพ